ได้ทำสปา อ่า สปา เนื้อนะคะ สปาเนื้อคาโบคาร่านะคะ คาโบนาร่า ไม่ออก เพราะตัวเนื้อพี่อ้อยจะใส่ไข่เอาไว้นะคะ เนื้อสับ อ่า ทำเป็นมังสวิรัตินะคะ มีเสียงปั๊มดังเนาะ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ เพราะว่าคิดว่าเตาน่าจะมีเสียงดัง จริงๆว่าจะไม่ทำหยุดทำคลิปสักพักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ อ่ากำลังเตรียมเก็บของนะคะ แต่ ไม่ทำก็ไม่ได้เนาะ ใช้เป็นนมโรงเรียนนะคะ นมกล่องโรงเรียนเนาะ ยกประโยชน์ให้กับนมโรงเรียนนะคะ จะทำน้ำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกทานช้านะคะ อันนี้เป็นของคนโตนะคะ ก็จะทานมังสวิรัติเนาะ ชามเมื่อกี้ที่พี่อ้อยทำไป อันนั้นเป็น อ่า เป็นชอนะคะ แต่ว่าใส่เนื้อสับด้วยนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกเนาะ อันนี้ไม่มี เมื่อกี้พี่อ้อยใส่ซุปผงเห็ดหอมนะคะ ซุปผงเห็ดหอมฟ้าไทยนะคะ แล้วก็ อ่า ใส่เกลือเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ มีเสียงปั๊มน้ำดังนะคะ ขอโทษด้วยเนาะ เทใส่ชามกันนะคะ เพราะว่าต้องใส่ชามนะคะ เพราะทำน้ำเยอะเนาะ เป็นเนื้อนะคะ เนื้อสับ เนื้อสับเจเนาะ อ่า ที่ทำจากพืชนะคะ ก็จะเห็นว่าพี่อ้อยจะใช้พักหลังนี้จะใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็โรย อ่า เสร็จแล้วค่ะ สปานะคะอะโวคาโดแอะ <laughs> สปา white sauce นะคะ white sauce พี่อ้อยเรียกผิด สปา white sauce นะคะ เนื้อสับ มังสวิรัตินะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน อันนี้เป็นของลูกชายคนโตพี่อ้อยเนาะ อ่า ของคนเล็กเมื่อกี้นี้ทำไปแล้วชามนั้นพี่อ้อยไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะ อันนั้นทำคลิป short เนาะ ก็ตัวนั้นก็จะเป็นอ่า ของเจเอของชอนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อสับปนลงไปเนาะ แล้วก็จะมีอ่าไส้อ่าไส้กรอกเนาะ สองอย่าง แต่ตัวนี้คนโตนะคะ ทานอย่างเดียวนะคะ เขาไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวพี่อ้อยจะ ลงรายละเอียดที่ตรงใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ